รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็มีการนำหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนนะคะไปร่วมรดน้ำดำหัวขอพรนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมท่านนายกเหล่ากาชาดค่ะ
ครับ ครับที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับหลังใหม่นะครับต้องบอกว่าหลังใหม่เลยนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าประชาชนคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อลายดอกร่วมพิธีรดน้ำขอพร
ค่ะ
จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายกำธรถาวรสถิตและก็ท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นนะครับคุณพิมพิมลถาวรสถิตนะครับในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับโดยมีผู้เข้าร่วมในพิธีรดน้ำดำหัวในครั้งนี้จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งการจัดพิธีรดน้ำดำหัวและก็ขอพรจากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นเป็นกิจกรรมที่ส่วนราชการในจังหวัดขอนแก่นจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับเนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยและเพื่อความเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของเหล่าข้าราชการสังกัดจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยประจำปีนี้นายกำธรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็กล่าวขอบคุณข้าราชการทุกภาคส่วนของจังหวัดนะคะที่ร่วมกันทำงานตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดที่ได้กำหนดไว้ตามนโยบายรัฐบาลและระเบียบวาระจังหวัดมีการอวยพรให้ชาวจังหวัดขอนแก่นมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาเจริญก้าวหน้าในสิ่งที่หวังไว้ทุกประการค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้เป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะครับสดใสเลยทีเดียวดูเสื้อลายดอกแต่ละคนสวยงามมาก
ค่ะ ใช่ <chuckles> เป็นไปที่ศาลากลางหลังใหม่ด้วยนะคะ
นะ อ่าเป็นศาลากลางหลังใหม่กว้างขวางด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ